โอเค ในวิดีโอนี้ผมก็จะ แสดงการเข้าไปใช้งาน user ใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นซึ่งเป็น user ของ project ใหม่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ admin นะครับ ก็จะ log out ออกไป นะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้นะครับ ผมก็สร้าง user ใหม่ชื่อว่า user 1 นะครับ แล้วก็ password นะครับก็ ได้เมมเอาไว้นะครับ ก็เข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็คือจะเป็น เนี่ยนะครับในนี้จะไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่า ก็คือมีโควต้าตามที่ระบุเป็นโควต้าของโปรเจกต์นะครับ ตามที่กำหนดไป ในวิดีโอที่แล้วนะในที่นี้ผมก็จะ เริ่มต้นสร้าง instance นะครับ แต่ว่า พอมาดูที่ Network เนี่ยนะครับถ้าดูที่ Network ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณก็จะเห็นว่า Network ก็จะมี Public Network อยู่นะครับ ซึ่งเป็น Public Network ที่จะเป็น Network ที่ทุกๆทุกๆ Project นะครับจะเห็นนะครับ คราวนี้นะครับ ใน อันดับถัดไปก็นะอีกอันนึงคือ Security Group นะครับ Security Group ก็คุณจะเห็นได้ว่าเป็น Default Security Group ซึ่ง Admin จะเป็นคนกำหนดนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้ Security Group อะไรเพิ่มก็อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้ Default Security Group นะครับ Default Security Group ของตัว user 1เนี่ยก็จะมี คือคุณสามารถที่จะ access network ภายนอกได้ แต่ว่า คุณไม่อนุญาตให้มัน ข้างนอกนี้เข้ามา access เครื่องได้นะครับ คราวนี้นะครับเราก็ในที่นี้นะครับผมก็จะปล่อยไปเป็นนี้นะครับ แต่แล้วผมก็อาจจะไปสร้าง ผมก็จะไปสร้าง Security Group ใหม่นะครับ อย่างเช่นบอกว่าผมจะสร้าง SSH Security Group ชื่อ SSH ICMP นะครับ ก็ create security group นะครับ นะก็ได้ขึ้นมาแล้วนะฮะนี่คือ security group ใหม่ชื่อ SSH ICMP แล้วก็ใน security group นี้ผมจะเปิด นะให้เครื่องอื่นเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาSSH เข้ามาที่เครื่องที่เราจะใช้Security group อันนี้ห่อหุ้มเอาไว้ก็ได้นะครับ ก็ใส่เลือก SSH แล้วก็ add กดเข้าไปนะก็เห็นว่ามันจะเปิดพอร์ต 22 นะครับ อันถัดไปนะครับผมก็จะ ใส่เป็นall ICMP นะครับ ก็คือให้เครื่องอื่นข้างนอกสามารถที่จะ ping ได้นะครับ ก็ add ตรงนี้นะครับ หรือว่าคุณจะใส่เป็น port number อื่นตาม customize ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นsecurity group นะครับ อันที่ 2 นะครับ นอกจากนั้นผมอาจจะสร้าง security group อื่นเพิ่มนะครับ อย่างเช่นผมอาจจะบอกว่าผมจะให้มีเป็นแบบ HTTP HTTPS อย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ create security group เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ add เข้าไปนะครับHTTP นะฮะ แล้วก็ add HTTPS นะครับ อย่างนี้นะก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จจากนั้นนะครับก็อันนี้ก็จะเห็นว่า floating IP ก็ยัง มีโควต้าอยู่จำนวนหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ได้ allocate อะไรมาใช้นะครับ โอเคกำหนด security group เสร็จแล้ว คราวนี้ผมก็จะไปสร้าง network นะครับ ที่จะเป็น network ย่อยที่จะต่อเชื่อมกับ public network นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะ create network นะครับ ชื่อว่าdepart dev 1นะครับ นะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นไปก็ นะคลิก next นะครับ subnet นะครับ อาจจะใส่ชื่อเป็น dev 1 subnet อย่างนี้ก็ได้ หรือว่า จะไม่ใส่ชื่อก็ได้นะครับ คราวนี้ network address เนี่ยนะครับ ก็คุณต้องระบุนะครับว่า จะให้ network address ภายในเป็นอะไร สมมุติว่าผมอยากจะให้เป็น 10 จุด 12.12.0/24 อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็IPv4 นะครับ แล้วก็ gateway ผมก็อาจจะเป็น 10.12.12.1 อย่างนี้นะครับ โอเคนะแล้วก็ถัดจากนั้นก็ next นะครับ แล้วก็ใน subnet detail นี่จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะใช้อันนี้ก็จะให้เป็น DHCP ถ้าคุณอยากจะให้มันเป็น range ก็สร้าง allocation pool ได้ ส่วน DNS server ก็ให้เป็น 8.8.8.8 นะครับ โอเคนะก็ผมก็ create network ละ เนี่ยนะครับ ก็จะได้ network อันนี้มานะครับ network dev 1นะครับ ถ้ามาดูที่ topology ก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็น network ที่แยกออกมาอีกอันหนึ่งนะครับแต่คราวนี้ ถ้าคุณอยากให้ network นี้ เชื่อมต่อกับ network ภายนอกได้ คุณก็ต้องสร้าง router นะครับ ก็มาที่คลิกที่แท็บ router เสร็จแล้วก็สร้าง create router นะ คุณก็ route 1นะครับ route 1เสร็จแล้วก็เลือก network ที่เป็น external network คือ public 1นะครับ เสร็จแล้วก็ create router นะฮะ เนี่ยนะครับ ก็เข้ามาดูที่ topology นะก็จะเห็นได้ว่า คุณมี router เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่า router คุณเชื่อมต่อกับ public network external network เท่านั้นนะครับ คราวนี้คุณก็จะต้องไป ทำให้ router มันไปเชื่อมต่อกับตัว network ภายในด้วยนะครับซึ่งก็คลิกมาที่ router นะครับ แล้วก็คลิกมาที่ตรงแท็บ router ตรงนี้ตรงชื่อ router ตรงนี้ แล้วก็คลิกมาที่ interface นะครับ แล้วก็ add interface ตอนนี้นะครับก็ add interface ไปก็มันก็จะมี list มาให้เลือกเลยนะครับ ก็เห็น dev 1ตรงนี้นะครับ ก็ submit ไป โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็เนี่ยนะครับก็จะมี fix IP ตามนี้แหละนะครับ นี่เป็น gateway นะฮะ ก็ นี่ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเราหนึ่งตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกมาที่ดูตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับมันมี NEP หนึ่งก็เชื่อมออกต่อผ่านเราเตอร์นี้ออกไปที่ Public 1แล้วนะครับ โอเค คราวนี้นะครับเราก็จะมาดูนะในส่วนของ ในอันดับถัดไปนะครับ เราก็จะมาดูข้อมูลที่เป็นรายละเอียดมากขึ้นนิดนึงนะครับ ก็คลิกมาที่เราเตอร์หนึ่งนะครับก็ จะเห็นว่า เนี่ยนะครับมันก็จะมี อันนี้จะเป็น IP address นะครับ ที่เป็น IP address ฝั่งที่เป็นฝั่งที่เชื่อมต่อกับ external network นะครับ ส่วน IP address ฝั่งที่เชื่อมต่อกับinterface ที่เป็น gateway นะครับสำหรับ interface network ภายในก็คือตัวนี้นะครับ นะ เป็น gateway network gateway IP นะ โอเคนะครับ คราวนี้เรามีตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในอันดับถัดไปก็คือเราก็สมมุติว่าคุณจะสร้างVM นะฮะ ก็คลิกเข้ามาที่ compute นะครับ แล้วก็ลองดู image ที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีอยู่ 2 อันนะครับ CirrOS กับ Ubuntu 24.04 นะครับ ซึ่งแล้วก็มาดูที่ instance นะครับอันนี้ผมก็จะสร้าง run instance นะครับ แล้วก็สมมติว่า โปรเจกต์นี้นะครับ สมมุติว่าผมใส่เป็นชื่อ ctest นะครับ แล้วก็สมมุติว่าผมจะ run CirrOS image สัก 4 image VM สัก 4 VM นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมก็จะสมมุติว่าให้เป็น ให้มันใช้ image ที่เป็น image qcloud image นะที่จะไปอยู่บนเครื่องcompute node นะครับ ก็คลิกเป็น image ธรรมดานะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เลือก CirrOS นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ next นะครับ แล้วก็ เอาเป็น tiny นะครับ M2 tiny นะ แล้วก็ next นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับNetwork ก็จะมีให้คุณใช้ได้อยู่อันเดียวก็คือ dev 1นะครับ dev 1อันนี้นะ เพราะว่าคุณจะเอามาไปใช้ public โดยตรงไม่ได้นะครับ คราวนี้Network Port มาที่ Security Group เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่คุณจะเลือกเข้ามาสมมติว่า มี default เสร็จแล้วก็จะเลือก SSH ICMP ก็เลือก SSH ICMP นะครับ แล้วก็คลิก next นะครับ key pair นะครับ key pair ในที่นี้ก็ยังไม่ได้สร้างอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าจะสร้างถ้าจะใช้ผมก็ recommend ว่าให้ไปใช้ใน configuration file อย่างนี้ดีกว่า แต่ว่านี้เราใช้ Ceros นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะ Ceros มันมี username password ให้คุณอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราจะไม่ได้ใช้ key pair ในเคสนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ launch VM นะเครื่อง VM พวกนี้มันก็จะถูกกระจายไปรันบนเครื่อง compute ว่าเรามีเครื่อง compute อยู่ 2 เครื่องนะครับ มันก็จะกระจายกันไปรัน โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยละนะครับ คราวนี้ก็เราก็จะทดสอบนะครับ ก็ผมก็จะ associate นะครับ floating IP ให้กับสักอันหนึ่งนะอันนี้ยังไม่มี floating IP คุณก็ต้อง allocate มันกดคลิกตรงบวกตรงนี้นะครับแล้วก็จะ allocate นะฮะ associate allocate IP นะครับ ก็จะได้เป็นอันนี้มาแล้วก็มันก็จะเลือกให้ว่ามา associate เข้ากับตัวนี้ คุณก็ associate โอเคนะครับพอ associate เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะ SSH นะครับ จากข้างนอกผ่านตัว public network นะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ 10.81.1.112 นะครับ จากนี้ก็คือ SSH นะครับมาที่ Ceros at นะครับก็ connect เข้ามาได้เห็นไหมแล้วก็ใช้ go cups go ก็เข้ามาได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือคุณก็ลอง ping www.google.com นะครับ ก็จะเห็นว่าใช้ได้นะครับ ก็แสดงว่าตัว network นั้นใช้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือคุณ SSH เข้ามาใช้นะครับ มาใช้ Ceros ได้ แล้วก็ Ceros ก็ออกไปสู่โลกภายนอกได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ exit นะครับคราวนี้นะครับในอันดับถัดไปนะครับผมก็สมมติว่าผมไม่ต้องการพวกนี้นะคือจริงๆพวกนี้มันก็rerun อยู่นะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะลบมันออกไปนะครับ ก็จะโชว์ใน network นะครับว่าเนี่ยนะครับใน Network Topology ก็จะมีเครื่องพวกนี้อยู่นะเนี่ยนะครับเป็นลักษณะนี้นะฮะโอเค คราวนี้ผมอาจจะอยากจะสร้าง network เพิ่มขึ้นมานะครับ อีกหนึ่ง network นะครับ เช่นบอกว่าชื่อ internal นะครับ ชื่อ network internal นะครับ แล้วก็ subnet อาจจะเป็น อันนี้ก็ได้นะครับ 192.1 8 เอาแบบนี้เอานี้เลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ gateway สมมติว่าไม่มี gateway นะครับ ผมจะสร้างเป็น network ภายในนะฮะ แล้วก็มี subnet อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ next นะครับ แล้วก็ next subnet detail นะครับ ก็ไม่มีนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ DHCP หรืออะไร นะ เสร็จแล้วก็ create network เป็น static network นะครับชื่อ internal อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ ถัดจากนั้นไปผมอาจจะ ใน instance นี้ผมอาจจะเอา attach นะครับ อย่างอันเนี้ยนะครับ ถ้า attach interface นะครับเข้ามา โอเคนะครับ แล้วก็ผมอาจจะเลือก internal อย่างนี้นะครับ แล้วก็ fix IP address นะครับ ก็อาจจะให้เป็น 192.168.22.2 อย่างนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ add interface นะครับ แล้วก็ผมอาจจะ add interface เข้ากับเครื่องนี้ด้วย ครับ แล้วก็ให้มันมา attach internal ตัว interface นี้ไปนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น จุด3อย่างเงี้ยนะครับ attach interface เข้าไป โอเคนะครับ หลังจากนั้นมาดูที่ network นะครับ ดูที่ network topology ก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับเรามี internal network แล้วก็คุณมีnetwork ที่มันเชื่อมต่อกันกับ ระหว่าง 2 เครื่องนี้นะครับ C test 3 กับ C test 4 นะครับ แล้วก็ตรงนี้คุณสามารถที่จะเข้าไปในนั้นเข้าไปที่ VM ตัวนี้เสร็จแล้วก็ นะครับ เสร็จแล้วก็ไปใช้คำสั่งอย่างเช่น IP link นะครับ ดูก็จะเห็นว่ามันมี interface เพิ่มขึ้นมานะครับ จากเดิมที่มีแค่ ETH 0 ก็เพิ่ม ETH 1 เข้ามานะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีการกำหนด IP address หรืออะไรนะครับ แต่เห็นว่า MTU เนี่ยเป็น 1450 นะครับ โอเคนะก็ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็คุณก็สามารถที่จะไปจากนี้ไปคุณก็ไป set IP address นะครับให้กับ ตัวถ้าอยากจะให้ไอ้สองเครื่องนี้มันติดต่อกันผ่านตัว Network เนี่ยนะครับก็ไป set IP address ให้เป็นตาม IP address อันนี้นะครับ แล้วก็ set manual แล้วก็ทำตรงนั้นไปนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้นอกจากจะใช้ ตัว CirrOS แล้วคุณก็สามารถที่จะใช้Ubuntu ได้นะฮะ แล้วก็คุณสามารถที่จะสร้าง network ที่เป็นหลาย ๆ tier นะครับ เชื่อมต่อกันหลาย ๆ ชั้นก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างนั้นนี้ก็อาจจะมี VM มาอยู่ตรงกลางเสร็จแล้วก็เชื่อมต่อกับอีกชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของการสร้าง network สำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งในแต่ละโปรเจกต์ก็สามารถที่จะมี network ที่ซับซ้อนได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของ OpenStack นะครับ เป็น Multi Tenant นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแสดงการทำลายนะครับ ในที่นี้ผมก็จะทำลาย จะ delete virtual machine นะฮะ ทั้งหมดนะครับ ครับสมมติว่า delete virtual machine ไปแล้วนะครับพอมาดูที่ network นะครับ คุณก็จะเห็นว่าvirtual machine ทั้งหมดก็หายไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็ จะ delete ตัว internal network แล้วก็ ที่ network ผมก็จะเข้าไป delete internal network ตรงนี้ นะครับ แล้วก็คราวนี้ผมก็จะมา delete ตัว network ที่เป็น dev network แต่ว่าก่อนที่จะทำอย่างนั้นได้ ผมก็จะต้องไป ที่ router ก่อนนะครับ จาก router เนี่ยนะครับ ผมก็จะ ไป clear gateway ก่อนนะครับ คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ clear gateway นะครับ แล้วก็พอคุณมาดูที่ network topology อีกทีก็จะเห็นได้ว่า router นี่ไม่ได้เชื่อมต่อกับ public network ละนะครับ คราวนี้ก็มาที่ router อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปที่คลิกไปตรงที่ route ชื่อของ router นะครับ แล้วก็คุณจะเห็นได้ว่า tab interface เนี่ย นะครับ มันมี interface ที่เชื่อมต่อกับ network ภายในอยู่ก็ delete interface นะครับทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราเตอร์ของคุณก็จะ stand alone แล้วนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อใคร ตอนนี้คุณก็ delete มันได้นะครับ มาที่เราเตอร์แล้วก็ delete หรือว่าจะ delete จากภาพเมื่อกี้นี้ก็ได้นะ คลิกไปที่เราเตอร์แล้วก็ delete นะครับ โอเคนะแล้วก็หลังจากนั้นก็มี Network เหลืออีกอันหนึ่งที่จะ delete นะครับ ก็คือตัว dev 1นะครับ แล้วก็มาดูที่ topology นะครับ ไปหมดละนะครับ ลบหมดละนะฮะแล้วก็เคลียร์ไปหมดละนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้แสดงการใช้งานระบบ OpenStack เบื้องต้นนะครับ โดยใช้ ตัว Web Interface นะครับ แต่ว่าในตำราก็จะมี วิธีการใช้งานโดยใช้ Command Line Interface ด้วยนะครับ แต่ว่าในที่เราก็จะจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ